ดูนะดูผมจะกด boost นะ <laughs> ตัวนี้แบบเป็นตัวที่แบบดูโหดมากเลยคือ boost ก็ไวฮะ skill ตอนโกลาก็โคตรมีประโยชน์อะคือแบบโคตรโหดเลย คือดีกว่าไอ้สายฟ้าโง่ๆวิ่งรอบตัวนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะ ใช่ครับมันก็มีแค่นั้นแหละนะ เพราะงั้นเราอย่าไปพูดถึง skill ของมันดีกว่า เดี๋ยวนะเล่ม <laughs> ผมเจอผมเมื่อกี้ผมได้อะไรเนี่ย ฟันปลอมเหรอ โกลัดนี่คือแบบ โอ้โหกระตุกเลย สุดยอด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ เดี๋ยวนะอันนี้เกม Hungry Shark World เฮ้ย ทำไมมัน lag ขนาดนี้เนี่ย ทุกคนช่วยด้วยครับ ตอนนี้ Hungry Shark ทำเครื่องผมหน่วงครับ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไอ้เกมอย่างนี้เนี่ยทำเครื่องผมหน่วง
ไม่ตาย ไม่ตาย
เดี๋ยว อะไรเนี่ยฮะ
ทำยังไงก็ไม่ตาย
เดี๋ยว เอาแล้วสรุป คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมมันไม่ตายวะ